วันนี้ก็พามาดูการเข้าเตานะคะ ที่เราบอกเพื่อนไว้เมื่อกลางวันว่าจะทำมาคลิปให้ดูกัน พอดี เราไปดูในวิดีโอ บันทึกไว้ค่ะ ทีแรกคิดว่าไม่ได้บันทึกก็เลย ไม่ได้ทำให้ดูตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็เลยมาดูกันเช้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เรานำมาเข้าเตานะคะ เป็นไม้มะขามนะคะ แล้วก็ไม้ ลำไยไม้สแกนะคะ ที่เราจะมาเข้าเตาอุโมงค์ อันนี้เขาเรียกเตาอุโมงค์นะคะเพื่อนๆ เตาอุโมงค์มันจะอบถ่านได้ดีฝ่าเตาหมกหรือเตาผีธรรมดา เตาผีนั่นคืออบถ่านออกมาแต่ต้องใช้น้ำดับ การที่ว่าใช้น้ำดับคือถ่านมันก็จะเป็นก้อนเล็กก้อนไม่สวย ถ้าเป็นเตาอุโมงค์เวลาอบถ่านออกมาถ่านจะสวยจะแข็งเป็นก้อนเนื้อดำ ถ่านจะติดไฟอึดทนอึดนานมากกว่าการใช้เตาหมกนะคะ เตาหมกถ้าเราอบไม่ดีถ่านก็จะเป็นหัวงอกก็คือถ่านขาวๆเขาเรียกถ่านหัวงอกนะคะสำหรับเตาหมก ส่วนมากคนจะนิยมทำถ่านเตาอุโมงค์มากกว่า แต่เวลาจุดเตาจุดอะไรควันก็จะเยอะ ถ้าควันเยอะเราก็ต้องทำเป็นโรงแล้วโรง คือมุงหลังคาให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดให้หมดทั้ง4ด้าน เพื่อให้ควันออกน้อยที่สุด การที่เรา ให้ควันออกน้อยที่สุดมันก็มีผลกระทบก่อ คนในชุมชนน้อยที่สุดเนี่ยแหละค่ะ การทำเตาอุโมงค์ถ้าเวลาเขาเกิดควันใหญ่หรือเขาติดขึ้นมา ควันเขาก็จะฉุนมาก ฉุนแล้วถ้าเกิดมีลมพัดมันก็จะพัดไปทั่ว นี่แหละขั้นตอนการทำเตาอุโมงค์บางที อย่างวันนี้เราเข้าเสร็จเราก็นับไปเลยประมาณ 7-8 วัน เราถึงจะได้ทำการเปิดถ่านออกมา เพื่อที่จะนำไปส่งลูกค้า การเข้าเตาอุโมงค์แต่ละรอบก็มีความใช้เวลาไม่เหมือนกัน ถ้าบางรอบติดไวแล้วก็ อบเป็นถ่านสุกไวก็ประมาณ1อาทิตย์ ถ้าบางรอบช้าหน่อยก็10วัน 11 วัน แล้วแต่แต่ละรอบแล้วแต่ไม้ ถ้ายิ่งเป็นไม้แห้งก็จะติดไฟติดเร็ว แล้วก็ใช้ มันก็จะสุกเป็นเกิดการเผาไหม้ได้เร็วกว่านี้ ถ้าเป็นไม้สดก็จะช้าหน่อยใช้เวลาอบหน่อย เพราะว่าต้องรีดน้ำออกจาก ไม้ แล้วเตาอุโมงค์เราก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เราใช้ได้คือเราจะใช้ต่อท่อขึ้นมา แล้วก็ รอน้ำส้มควันไม้ได้ น้ำส้มควันไม้เราก็มาใช้ รดผักรดอะไรฆ่าหนูหนอนฆ่าแมลงอะไรประมาณเนี้ย น้ำส้มฟันไม้ก็ใช้ดีนะคะ การรีดน้ำส้มฟันไม้เราก็ต่อท่อขึ้นไป แล้วก็มีกระป๋องรอ อันนั้นก็จะเป็นน้ำส้มฟันไม้ ส่วนมากก็เราก็จะไปใช้รดผัก หรือเอามาฉีดต้นไม้ดอกไม้อะไร ไม่ให้มีหนอนมีแมลงนี่แหละค่ะ การเข้าเตาอุโมงค์ของเราในแต่ละเตา ก็จะไม้ใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ไม้ก็จะเป็นไม้มะขามที่เราซื้อจากร้านไม้ที่บ้าน เขาจะมีร้านไม้ เขาจะมีร้านไม้ขายให้เรา เราก็ไปเลือกซื้อเลือกอะไรได้เลยที่ ร้านไม้ที่บ้านเขาจะมี ใบประกอบการค้ามีเสียภาษี เราสามารถซื้อมาทำได้เลยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ใช่ไม้ที่ว่าเราไปตัดมาจากที่อื่น อันนั้น มันจะเสี่ยงละถ้าเราซื้อจากร้านไม้มันจะดีต่อเราหน่อย เวลา เขามาตรวจเราก็จะมีใบให้เขาดูว่าไม้เราซื้อมาจากร้านไม้ บางทีก็จะมีป่าไม้มีอะไรมาเงี้ย เราก็ต้อง ศึกษาแล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีการทำเตาถ่านอีกเยอะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง หรือการประกอบธุรกิจเตาถ่านมีหลายอย่าง คลิปนี้ก็3คนแม่น้องเราส่วนน้องเป็นคนอยู่ข้างล่างเป็นคนเข้า เขาจะเก่งเรื่องการเรียงไม้ให้ด้านล่าง เราก็ช่วยยกอยู่ข้างบนเนี่ยแหละค่ะ วิธีการทำเตาถ่านของเรา ไม่ง่ายและก็ไม่ยาก แต่ต้องใช้แรงนิดนึง เพราะบางทีไม้ก็ท่อนใหญ่มาก ถ้าไม่ใช้แรงก็ยกไม่ไหวค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต้องยกส่งเพื่อที่จะเรียงไม้ให้เต็มเตา บางทีไม่ได้ก็ต้องช่วยกัน2คน คลิปนี้ก็มาให้ดูการเข้าเตาอุโมงค์ของเรากันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อาชีพแม่ค้าถ่าน อาชีพทำถ่านหุงต้ม อาชีพที่พ่อเราทำมาประมาณ 40 กว่าปี ตอนนี้เรา ก็เยอะแล้วนะ 40 กว่าปีแล้วค่ะ